สวัสดีจ้าเพื่อนๆ มื้อนี้ยายแพรจะมาเฮ็ดนี่ค่ะพี่น้องจ๋า จะมาเอือบปลา ปลาพ่อบ้านเพิ่นไปหามาช่วงวันหยุดค่ะ แดดร้อนปานใดก็ไปพี่น้องเอ้ย คนเพิ่นมักหา แล้วก็แผ่แบบเนี้ยค่ะ แล้วสิมาเอือบ เอือบใส่เกลือใส่ชูรสเนี่ยค่ะพี่น้องจ๋า เอาไว้เทื่อนึ่ง เดี๋ยวสิใส่เกลือ ใส่รสดีจักหน่อยเนาะค่ะ บ่มีก็บ่ต้องใส่ก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ รสดีก็ได้ เอือบปลาเนี่ยค่ะ ปลานา ปลาไฮ่ ปลาจากไฮ่จากนาเฮา จากบ่อเฮา ใส่แต่เกลือกับชูรสก็แซ่บแล้วพี่น้อง เอือบไว้ เฮาอยากทอดก็ทอดค่ะ อยากเอามานึ่ง นึ่งใส่ผัก แล้วก็ตำแจ่ว ตำพริก แซ่บๆ พี่น้อง เอือบแล้วแล้วบัดนี้ มีกระปุกก็ใส่กระปุก บ่มีกระปุกก็ เฮาก็ใส่ถุงก็ได้ค่ะ มัดจักสองชั้นสามชั้น เอาใส่ตู้เย็นไว้ ไว้ถ้าเฮ็ดกับข้าว เดี๋ยวใส่มือ จั่งซี้เนาะค่ะเนาะ หามุมตั้งกล้องก็บ่ได้พี่น้องจ้า ค่ะ ยายแพรยังบ่อาบน้ำ <laughs> พ่อบ้านแต่งตัวสิไปเฮ็ดงานแล้วค่ะ เดี๋ยวเอือบปลาก่อนพี่น้อง เอือบแล้วก็ไปอาบน้ำแป๊บเดียว ได้ไปทำงานค่ะ เข้างานกะเช้าพี่น้องเอ้ย ยุ่งยากอยู่เข้ากะเช้า แล้วก็เฮ็ดงาน เฮาเฮ็ดงานพิเศษนำเนาะค่ะเนาะ ลงคลิปลงหยังก็ยาก เลิกมาก็ 2 ทุ่มแล้วค่ะ แล้วล่ะค่ะพี่น้องจ๋า ขอถุงจักสองใบนะ พอแล้ว วิธี เขาเอิ้นว่าหมักปลา <laughs> ภาษากลาง ภาษาอีสานบ้านเฮาก็เอือบปลาละพี่น้อง วันนี้เอือบปลาค่ะ โอ้ ได้หยังเนาะลุง
เอาไปเสียบ
จ้า ไปเลย เรียบร้อยแล้ว เอาถุงมาบาลานซ์กัน ถุงใหญ่ คนซัพพอร์ตเลย ยัดใส่ถุงจั่งซี้ล่ะค่ะ เอาให้มันแบบสะดวก ใส่ถุง เดี๋ยวยายแพรจะไปใส่อีกชั้นหนึ่ง กันว่าหาถุงมันซึมพี่น้อง นี่ มัดจั่งซี้เลย ถุงอันนี้ก็น้อยโพด อันนี้กันค่ะ วิธีหมักปลาเด้อค่ะเด้อ ของยายแพรง่ายบ่ค่ะพี่น้อง คลิปนี้จบเพียงเท่านี้เนาะค่ะเนาะ สวัสดีจ้า